สวัสดีค่ะ และ EP นี้เราจะมา reaction คลิปการซ้อมเต้นเพลง God Menu ที่ เป็นเวอร์ชั่นที่ไปขึ้น เวทีของงาน The Fake Music ที่ผ่านมาแล้วคลิปนี้ก็เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆ เราก็ เลยจะมาทำ reaction ดูพร้อมกันกับทุกๆคนว่า บน stage ที่ว่าอลังการแล้ว คือการซ้อมจะเป็นยังไง เราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เพลง God Menu ของ Stray Kids เวอร์ชัน ซ้อมของเวที The Fake Music น้องฮาน โอ้ คือพ็อปเยอะแบบ จริงๆอ่ะ คือเป็นพ็อปเยอะสมกับ stage God Menu แล้วคือท่ายากด้วยนะแบบ โอ้ คือดีอ่ะ โอ้คือ สมกับ เป็น stage ของเมนูพระเจ้า โอ้ คือ เป็นเพลงที่แบบ สุดจริงอ่ะเวลาขึ้นโชว์แบบ หลังจากที่ดูคลิปซ้อมเต้น God Menu ของเวที The Fake Music จบไปก็คือ คือเป็น stage ที่เป็นอีก stage หนึ่งที่รู้สึกว่าพอ การซ้อมจะเยอะ แล้วท่าก็ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาคือท่ายากเหมือนกัน แล้วเปิดมาด้วยแรปของน้องฮัน แล้วก็ต่อด้วยของชางบินก็คือแบบโหสุด คือสองคนนี้แรปได้แบบสุดปังแบบดีมากจริงๆ แล้วท่าเต้นที่ถูกเพิ่มเข้ามาคือแบบโหท่ายากแล้ว ยิ่งท่าที่แบบ เหมือนเปลี่ยนมุมนั่งแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีท่าที่แบบต้องนอนอะไร รู้สึกว่าโอ้ คือยากยาก ยากจริงๆทั้งที่ท่าเดิมก็คือแบบท่ายากก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วแบบต้อง แข็งแรงอยู่พอตัวเลย แล้วเพลงนี้ก็คือ สุดยอดแห่งความปังไม่ทำให้ผิดหวังคือ ได้ ได้ทั้งรางวัลมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมของ งาน AAA แล้วเราก็ เห็นว่าได้ ในงาน The Fake ก็ได้ รางวัลด้วยเหมือนกัน แต่เป็นของตัว Stray Kids เองเนาะไม่ใช่แบบตัว MV ยังอันนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ แล้ว ทุกคนในคลิปซ้อมเต้นคือดีมาก แบบโอ้ยคือแบบดีจริงๆ ไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว ยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเข้าไปดูคลิปซ้อมเต้นของ เพลง God Menu เวอร์ชัน ของ The Fake Music ได้ที่ช่อง คือแอบลิ้นพันกันนิดนึง คือที่ช่อง YouTube Official ของ Stray Kids นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยอง